สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนสงสัยไหมคะว่าวันนี้ป้าตากำลังทำอะไรอยู่ เนี่ยจะบ่ายสองแล้วค่ะ หิวข้าวมากเลยข้าวก็ยังไม่ได้กิน เพราะว่าวันนี้กำลังแบบวุ่นวายในการถ่ายคลิปอยู่ค่ะ คลิปค่ะ ถ่ายคลิป คลิปอะไรล่ะหรอคะ มันก็เป็นคลิปแบบว่า อุ้ยไม่อยากบอกเลยว่า เดี๋ยวความลับรั่วไหล แบบว่าป้าตาไปคิดว่าตอนนี้มันเป็นเทศกาลปีใหม่ไงคะ วันนี้วันที่สามสิบเรา วันอาทิตย์เรา พรุ่งนี้ก็สามเอ็ดแล้ว มะรืนนี้ก็วันที่หนึ่งแล้วใช่ไหมคะ พูดเพราะๆหน่อย เอ่อ ป้าตาเลยคิดว่าจะต้อง เราน่าจะต้องมีของขวัญวันปีใหม่ให้เพื่อนๆในหน้าเฟซใช่ไหมคะ ป้าตาก็เลยคิดว่า เออ เราจะทำอะไรให้เพื่อนๆดีนะ เพราะว่าตอนแรกอะว่าจะทำสคสค่ะ สคส แต่ว่าเปลี่ยนใจแล้วค่ะ แล้วก็ตอนก่อนตอนแรกก็ว่า อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นประกายความคิดขึ้นมานะคะ แต่ก็ไม่ได้คิดต่อหรอกค่ะ คิดว่าจะแบบว่าซื้อของขวัญส่งไปให้เพื่อนเหรอ <laughs> เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าไม่ค่อยมีตังค์ วันๆขี้เกียจทำงานค่ะ ไม่ค่อยทำงาน ตังค์ก็ไม่ค่อยมีใช้ แต่ก็เลยคิดว่า งั้นเราอ่ะอัดคลิปอวยพรวันปีใหม่ให้เพื่อนดีกว่า <sighs> จะบอกความลับดีไหมเนี่ย บอกความลับดีไหม บอกนิดนึงเนาะ อัดมาหลายคลิปแล้วค่ะ ไม่สำเร็จ ไม่ work ไม่ work เป็นสิบคลิปแล้วค่ะ นั่งอัดอยู่เนี่ยค่ะ อัดจนเหนื่อย memory ในที่ เอ้ย ในไอ้เนี่ย เต็มไปหมดแล้วค่ะ อืม บางคลิปก็พูดวนไปวนมา บางคลิปป้าตาก็ไม่ค่อยสวย ดู ดูหน้าดำๆ ดูแล้วไม่สวย มันก็เลยแบบไม่สำเร็จสักที ป้าตาก็เลย get idea ค่ะ เราต้องเขียนสคริปต์ก่อนค่ะ เขียน เขียนสคริปต์ เขียนสคริปต์ให้แบบเรียบร้อยก่อน แล้วก็ไปหวีผม ไดร์ผม แบบแต่งหน้าให้สวยงาม แล้วค่อย แล้วค่อยมาอัดดีๆค่ะ แต่เนี้ยเราก็ต้องเขียนสคริปต์ก่อนใช่ไหมคะ อวยพรปีใหม่ใช่ไหมคะ เราก็ต้องเขียนว่า สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ โอเค เขียน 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 สวัสดีค่ะ เพื่อน เพื่อน โอเค ช่วงนี้เป็นเทศ อุ๊ย เทศา อุ๊ย อุ๊ย <laughs> เขียนไม่ถูกค่ะ ช่วงนี้เป็นเทศกาลปีใหม่ ดิฉันขออวยพรให้เพื่อนเพื่อนทุกท่าน ทุกทุกท่าน ทุกท่านประสบ อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยว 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 ประสบนั่นแหละ ประสบ ไม่ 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 ต้องครอบครัวด้วย ดิฉันขออวยพรให้เพื่อนๆทุกท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ความเจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใด ไว้ไว้ไว้ ผมยุ่งนิดหนึ่งหน้าก็ดำดำ ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใด ขอให้สม อุ้ยดินสอดินสอ ขอให้สม สมสมปรารถนา ทุกประการนะคะ จุ๊บ จุ๊บ โอเคไหม โอเคไหม แต่ดูแบบ เฉยเฉยอะ ไม่ work เลยค่ะ ไม่ work มันไม่ใช่บุคลิกของเรา ของขวัญวันเกิด อุ้ย <laughs> ของขวัญ ฮาย พูดผิด ของขวัญวันปีใหม่ ที่ดิฉันจะมอบให้เพื่อนๆหน้าเพจ มันควรจะเป็นอะไรที่ work กว่านี้ ไม่ใช่คำอวยพรอย่างนี้นี่นา คิดออกแล้วค่ะ เราควรจะให้ ให้แสงแห่งความรักกับเพื่อนๆ โอเค แล้วในคลิปเราจะทำยังไงดีล่ะคะ มันถึงจะ work เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปคิดหาวิธีถ่ายคลิปแบบส่องแสงแห่งความรัก ไปให้เพื่อนๆ เป็นของขวัญในวันปีใหม่ ว้าว